เป็นสลิ่มนะคือใครเป็นใครไปไม่ได้เลยนะเพราะตั้งแต่ที่มีการเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีการแสดงความคิดเห็นนะของคุณไพศาลเนี่ยแหละพืชมงคล บอกว่าแนะนะคะให้จับตาการแย่งตำแหน่งหลังตั้งครม.แล้วนะคะชี้เรื่องด่วนเรื่องนะคะที่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่รัฐบาลเศรษฐาจะต้องทำก็คืองบประมาณปี 67 ในการส่งออก ก็เขาบอกว่า เกี่ยวกับเรื่องของโผครม.ใจความว่ารายชื่อคณะรัฐมนตรีเนี่ยตอนนี้เริ่มนิ่งละเริ่มแบ่งชามข้าวกันเรียบร้อยนะหลังจากที่ลงเล้งลงเล้งนะคะแย่งชามข้าวกันมานาน ตอนนี้รายชื่อของครม.เนี่ยเริ่มนิ่งละ คาดว่าจะนำรายชื่อเนี่ยขึ้นทูลเกล้าแล้วได้อย่างช้านี่ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ หลังจากที่โปรดเกล้าแล้วเนี่ยคณะรัฐมนตรีก็จะเข้าเฝ้าถวายสัตย์ต่อพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเข้ารับหน้าที่แล้วก็ณเวลานั้นเนี่ยรัฐบาลรักษาการก็จะพ้นจาก หน้าที่ก็คืออหต.เนี่ยพ้นจากหน้าที่เลยบอกว่าการแย่งตำแหน่งเรื่องที่ปรึกษาเรื่องเลขาเรื่องผู้ช่วยประมาณ120ตำแหน่งก็จะคึกคักต่อหลังจากนี้เลยแย่งชามข้าวกันต่อนะ มีวงในวงนอกแต่เรื่องที่เร่งด่วนที่สุดก็คือการพิจารณาในเรื่องของงบปี 67 ซึ่งล่าช้ามาประมาณ 7 เดือนแล้วดังนั้นเนี่ยจึงเป็นที่แน่นอนเลยว่า งบปี 67 เนี่ยจะใช้ได้ไม่ทันในวันที่ 1 ตุลาปี 66 แต่ก็จะล่าช้าไปถึง 7 ถึง 10 เดือนเลยทีเดียวถ้าเป็นมวยก็จะ รวบรัด เร่งเวลาให้สั้นลงได้ คืออาจจะพิจารณาแล้วก็ให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลา 3 เดือนหลังจากนี้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เร่งด่วนก็คือการเร่งส่งออกอย่างไรเพราะว่าถ้าส่งออกไม่ได้เนี่ยก็ตายหยังเขียดกันทั้งประเทศเหมือนเดิมนะนี่ก็คือไพศาลพืชมงคลเนี่ยก็จี้ให้ทางรัฐบาลเศรษฐาทวีสินนะคะรัฐบาลอึ่งไข่เนี่ยได้รีบทำ นะคะแล้วก็ มีผู้คนมากมายนะก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปเนาะอันนี้ก็ไม่ว่ากัน ก็ถือว่านำมาฝากทุกคนได้รับทราบเนาะว่ามีใครเขามองอะไรกันยังไงบ้าง